สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับมื้อนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อน FC นะครับมา เบิ่งนะครับ การปลูกสะเดานะครับ จากกิ่งตอนนะครับ ซึ่งเป็นตุ่มตอนนะครับ ซึ่ง ทาง เพื่อน FC นะครับ ที่สนใจนะครับในการปลูกนะครับสะเดา มันมี 3 วิธีนะครับ ที่ผมจะ ได้เฮ็ดให้เพื่อน FC และเกษตรกรเบิ่งนะครับ ที่จะเฮ็ดให้เพื่อน FC นะครับเบิ่งแล้วก็ เกษตรกรนะครับที่สนใจนะครับที่ สั่งกิ่งสะเดาไปนะครับ ซึ่งมันมีอยู่หลายอย่างนะครับ ที่เพิ่นสั่งไปบ่ว่าจะเป็นกิ่งทาบ กิ่งตอนและแบบเสียบยอดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะ ทยอยเฮ็ดคลิปนะครับ เกี่ยวกับการปลูกสะเดานะครับ จากกิ่งตอนโดยเฉพาะตุ่มตอนนะครับ ที่เพื่อน FC เห็นนะครับ นี่ก็คือออกหากดีนะครับ ที่เราเลือกมานะครับแล้วก็ จะปลูกนะครับ เดี๋ยวว่า จะแนะนำวิธีในการปลูกนะครับเพื่อน FC เบิ่งว่าเฮ็ดจังไดนะครับ อันดับแรกก็อย่างที่ผมว่าก็คือเอาใบออกนะครับ ผมจะแต่งให้เรียบร้อย เหลือหนึ่งส่วนนะครับ หากก็ต้องเป็นหากแก่ครับสีน้ำตาลนะครับ ผมจะปลูกแบบอย่างง่ายนะครับ เพราะว่าบางคนก็ สร้างแบบตุ่มตอนไป อาจจะบ่มีความรู้ในจุดนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับ จะได้เวลาไปปลูกจะได้บ่เสียหายนะครับบ่ตาย ลิใบออกนะครับ ให้เหลืออยู่ประมาณ1ส่วน เพื่อน FC บ่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า ช่วงต้นฝนเนี่ยครับอากาศดีครับ นี่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับจังซี่ผมจะปลูก เพิ่มเติมนะครับ โดยใส่กิ่งใหญ่แน่นะครับ ตัวนี้กิ่งใหญ่ครับผม ผ่าออกดี หลังจากได้มากอะ จุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำ FC นะครับมาเบิ่ง จุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำแช่ไว้ให้น้ำซึมเขาจังนิดนึงครับ บ่ต้องให้ซึมหลายครับ เดี๋ยว กระป๋อเขาจะแตกนะครับ จุ่มไว้สักข้าวนะครับ ถ้าเป็น FC มีน้ำยาเลี้ยงปลาก็จุ่มได้ครับ ใส่ กะปินะครับ1ช้อนชานะครับผงชูรส1ช้อนชา กับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ1ช้อนชาแช่ไว้จักนิดนึงนะครับ จาก10นาทีให้มันซึมเขาพอแล้วครับตอนนี้ บ่ต้องให้เปียกหลายครับเดี๋ยว เวลามากรีดเขาจะแตกนะครับ แค่ให้ว่าหากเขาได้รับความชุ่มชื้นมาจักนิดนึงนะครับ แล้วก็พักไว้ครับพักไว้ จังซี่นะครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งวิธีการขุดหลุมนะครับ แล้วก็วิธีปลูกครับว่าเฮ็ดจังได การขุดหลุมนะครับนี่ก็ จะขุด50เซนนะครับ เพื่อน FC เบิ่งนะครับ บ่ต้องลึกนะครับ กว้าง50ลึก50เซนนะครับ ของ ประมาณเอาก็ได้ครับ กะกะเอาครับผมปลูกไม่ยากครับสะเดา เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ แล้วครับพ่อ แล้วก็ น้ำสะเดานะครับมานี่ แกะนะครับแกะ ใส่คัตเตอร์กรีดนะครับ นี่นะครับใส่คัตเตอร์กรีด คัตเตอร์กรีดออกนะครับ ตัดเสือกฟางกรีดนะครับ แกะถุงพลาสติกนะครับเบาๆนะครับ ไม่ให้แตก นะครับ แล้วก็ เอาลงกึ่งกลางเลยครับกึ่งกลางหลุมนะครับผม เพื่อน FC เบิ่งก่อนครับ ดินในบ่ต้องผสมนะครับอย่าเพิ่งผสมใส่ดินธรรมชาติเท่าเลยครับ ให้เพื่อน FC เบิ่งก่อนครับ ครับ อย่าเพิ่ง ผสมนะครับโดยใส่ ดินธรรมชาติเท่าเนี่ยครับจากหลุมเพราะว่าหากเขายัง อ่อนแอครับอย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าดินปลูกครับจะเฮ็ดให้ หากเน่าได้ครับ หลังจากนั้นก็เอาหน้าดินครับคอยเกลี่ยลงนะครับ เกลี่ยลงไว้เพื่อให้อยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็สำคัญนะครับก็คือ การค้ำนะครับโดยไม้นะครับ ก่อนจะกบดินนะครับเป็น FC เบิ่ง ปลูกไม่ยากครับเป็นสะเดาทวายขาวผ่อง FC ลองเฮ็ดเบิ่งครับไม้ผมใส่ไม้ใหญ่เนี่ยเพราะกิ่งใหญ่ ถ้าเฮาบ่มีไม้ใหญ่ก็ สมกิ่งที่ว่าเพื่อน FC สั่งไปก็ใส่แบบไม้แบบนี้ครับ ตอกหลักเพื่อมัดนะครับ บ่ให้เขาโยกนะครับ เดี๋ยวผมจะตอกครับผม ตอกหลักนะครับลงไปนะครับ ก่อนหรือหลังก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมตอกหลักให้เพื่อน FC เบิ่ง จะได้นำไปเฮ็ดได้ถือนะครับว่า เราปลูกสะเดาทวายขาวผ่อง ครับผม ตอกหลักครับ จุดสำคัญก็อยู่นี่ครับอย่าให้ลมโยก หากเขาจะกระทบกระเทือนนะครับตรงนี้ ครับ แล้วก็ นำเสือกฟาง มัดนะครับ มัดให้แน่นไว้ ตั้งตรงนะครับ อาจจะมาดัดเอาเพราะว่ากิ่งทวายขาวผ่องนี่ กิ่งจะไม่ค่อยตรงครับกิ่งโค้งครับ แต่เวลาเขาเติบโตไปก็จะทรงพุ่มดีครับมัดไป ให้แน่นนะครับบ่โยกครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ดินนะครับกบ หน้าดินกบค่อยๆกบ เป็นดินเหนียวครับดินดำดินเหนียว ครับ เพื่อน FC เบิ้งครับลองไปเฮ็ดเบิ้งนี่เป็นวิธีการ ปลูกแบบตอนกิ่งนะครับโดยใส่ตุ่มตอนง่ายๆครับ ไม่ต้องยากครับตัวนี้ที่ได้ไปจาก ที่สั่งเป็นกระเป๋าหรือตุ่มตอนไปครับ เดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดพวกเสียบยอดแล้วก็ การทาบกิ่งนะครับให้เบิ่ง เหมือนเอาเรื่องตอน แล้วนะครับแล้วก็ใส่ เศษหญ้ามาคุ้มครับหรือว่าเศษฟางนะครับ หญ้าแห้งก็ได้ครับ เศษหญ้าครับผมตัดหญ้าเป็นคุ้มครับ สำหรับเพื่อน FC นะครับถ้าแดดร้อนหรือว่า บ่อยู่ห่ม สามารถเฮ็ดสแลนนะครับคุ้ม แล้วก็หรือว่าใส่ใบมะพร้าวก็ได้ครับแต่นี่ของผมมัน อากาศ ดีครับอากาศมันแบบว่าฝนหน้าฝนนะครับเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดมันครึ้ม แล้วก็อยู่ใกล้ห่มนำครับ แล้วก็รดน้ำครับ นี่ น้ำให้ชุ่มนะครับ ถ้าฝนบ่ตกก็รดทุกมื้อครับ มื้อละ1เทื่อพอครับอย่ารดหลายเดี๋ยวจะเน่าครับ เมื่อติดดีแล้วก็ห่างครับอาทิตย์ละเทื่อ ช่วงแรกนะรดให้เปียกครับครั้งแรกเลย ถ้าหน้าฝนนี่บ่ต้องครับก็จะเปียกเกินไปเฮ็ดให้ราก เน่าได้นะครับนี่ก็ เป็นวิธีการปลูกโดยกิ่งตอนแบบตุ้มตอนนะครับ เป็นไงครับ พอเฮ็ดได้เนาะครับ ครับนี่ก็ เป็นวิธีการปลูกนะครับ โดยกิ่งตอนนะครับ แบบปลูกจากตุ่มเลยนะครับบ่ต้องไปลงถุงชำนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ซึ่งทางช่องสิทธิพงษ์ศรีวงศานะครับมื้อนี้ ได้แนะนำเทคนิคนะครับในการปลูกอย่างง่ายนะครับ ให้เพื่อน FC นะครับที่นำ กิ่งตอนสะเดาทวายขาวผ่องไปนะครับ ซึ่ง ก็ อยากให้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ ว่าการปลูกโดยตุ้มตอนนะครับเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็เขามาศึกษานะครับ เขามาเรียนรู้แล้วก็นำไปต่อยอดนะครับ ปรับใส่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับถ้าสงสัย ก็สอบถามเข้ามานะครับ ที่เบอร์ผมเลยก็ได้ครับ 0994057179 นะครับหรือจะเป็น ID Line นะครับ PONG นะครับพง 171717 นะครับ หรือจะเข้าไปชมในช่อง YouTube นะครับ ที่ผมเฮ็ดให้เพื่อน FC นะครับก็จะ เข้าใจนะครับแล้วก็จังไดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมยังติดค้างอยู่ก็คือการปลูกด้วยแบบทาบกิ่งนะครับ แล้วก็การปลูกด้วย การเสียบยอดนะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งมือถัดไปนะครับสำหรับมือนี้การปลูกด้วยกิ่งตอน โดยใส่ตุ้มตอนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube นะครับสิทธิพงษ์ศรีวงศา นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ